จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ คุณลุงมาริโอตัวละครในความทรงจำ เมื่อพูดถึงมาริโอนั้นหลายๆคนอาจจะนึกถึง หากนึกถึงตัวละครในเกมที่คนรู้จักเขามากที่สุดหนึ่งในนั้นก็คงไม่พ้นคุณลุงมาริโอเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผิดลุงผิดลุงผิดลุง โทษโทษโทษต่อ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 คุณลุงใจดีพระเอกตลอดกาลในท่อประปาของใครหลายๆคนแม้ว่าพวกเราจะรู้จักคุณลุงแกมาบ้างแต่ประวัติของคุณลุงแกก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว มาริโอเป็นผลงานการสร้างสรรค์ของชิงิรุ มิยาโมโตะหรือเรียกว่าชิงิรุ มิยาโมโตะ นักออกแบบผู้ยิ่งใหญ่ของชาวญี่ปุ่น มาริโอถือกำเนิดครั้งแรกในเกมดองกี้คองเมื่อปี 1981 คราวนั้นคุณลุงมีหนวดคนนี้มีชื่อเรียกง่ายๆว่าจัมแมนตามลักษณะของเกมในตอนนั้น และที่มาที่ไปของชื่อมาริโอนั้นมาจากชื่อของมาริโอ เซงเกรีเป็นเจ้าของสำนักงานให้เช่าที่ Nintendo อเมริกาไปเช่าไว้ และเหตุผลที่มาริโอต้องใส่หมวกไว้ตลอดเวลาคุณมิยาโมโตะได้กล่าวไว้ว่า หัวเถิก
เฮ้ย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 ไม่ใช่ละนั่นถาเอง
แต่แนวเกมที่ทำให้ทุกคนรู้จักมาริโอคือแพลตฟอร์มหรือแนวกระโดดข้ามหลุมเป็นลักษณะดั้งเดิมของมาริโอ โดยสามารถขายได้มากกว่า 4,000 ล้านตลับทั่วโลกไม่รวมตลับก๊อปปี้ที่คลองถมประตูน้ำโรงเกลือมาบุญครองจตุจักรปัฐวิกรณ์พันทิพย์และเชียงกง จากนั้นมาริโอก็ได้พัฒนามาเรื่อยๆจนถึง Super Mario Bros. 3 ในปี 1990 ในภาคนี้มาริโอได้พลังเสริมแปลกๆอย่างชุดแรคคูนที่ทำให้สามารถบินอยู่บนอากาศได้อยู่พักหนึ่ง ด้วยการออกแบบเกมอย่างสร้างสรรค์ฉากการเล่นที่ท้าทายทำให้เกมนี้มีขายได้ถึง 18 ล้านตลับ และเซียนเกมหลายๆคนต่างยกให้มาริโอ 3 เป็นภาคที่ดีที่สุดนั่นเอง มาริโอเป็นเกมที่มีประวัติมายาวนาน ทำหน้าที่มอบความสุขแก่ผู้เล่นมาตลอดระยะเวลาที่เรารู้จักคุณลุงหนวดงามคนนี้ สิ่งที่ทำให้มาริโอได้รับความนิยมมาตลอดระยะเวลาที่เรารู้จัก คือความคิดสร้างสรรค์ที่ผู้สร้างสรรค์ได้วาดไว้ในความทรงจำของผู้เล่น ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมาย แต่คนทั่วโลกก็ยังรักคุณลุงช่างประปาใจดีคนนี้อยู่ดี